DEMCO ครับ บริษัท DEMCO เดมโก้ป่ะ จำกัดมหาชน FC ช่อง YouTube ขอมาครับ ตัวนี้ก็เคยเทรดแต่นานแล้วนะ ออกแบบก่อสร้างจัดหา ระแบบวงจรในงานระบบจำหน่ายไฟฟ้า สถานีแปลว่าเป็นหุ้นไฟฟ้าไหม กลุ่มไฟฟ้าเนาะ เดมโค ผู้ถือหุ้นรายใหญ่เดมโคครับโอ้รายย่อยจับไปแล้ว 66% จ้า รายใหญ่เป็นบุคคลและไทย DVR มาอยู่อันดับ 2 เลยถือ 9% เลยนะ นอกนั้นก็เป็นบุคคลหมดเลยครับ นะ งบการเงินเดมโค หนี้สินรวม 2,755 ล้าน สินทรัพย์รวม 7,374 ล้าน นี่ก็ยังไม่เยอะนะครับ นี่ยังไม่เยอะนะ กำไร 65 ล้าน 148 ล้าน 34 ล้าน 55 ล้าน 148 แปลกครับ แต่ไอจาก 30 ถึง 50 60 ล้านไม่แปลก กำไรมันปกติอยู่แล้วของมันอย่างนี้นะ ROE 1 ปันผลไม่ค่อยมีครับ ปันผลไม่ค่อยมีนะ เดมโค จะถือว่างบไม่ได้แย่ครับ งบไม่ได้แย่นะ ดูกราฟเดมโค ราคาปัจจุบัน 4 บาท 6 ตังค์ ราคาเส้น 200 วัน 3 บาท 24 สตางค์ครับ ก็ยังใกล้กันอยู่ถูกปะ ดู ภาพรวม โอ้ ลงมาจบรอบพอดีเลย เดมโคเป็นหุ้นเก่าเหรอ เข้าตลาดประมาณปี 2006 เนาะ ทำราคาแนวรับอยู่ที่ บาท 62 สตางค์ สร้างราคาเป็นสถานที่ท่องเที่ยวด้านบนไว้ 18 บาท 48 สตางค์ หนาวเหน็บเลยด้านบนนะ แล้วก็เด้งไปอีกรอบนึงแถวๆนี้ด้วย 18 บาท 30 เห็นไหม ใครไม่รู้ไปเข้า 18 บาท 30 แต่ไม่ได้ดู 18 บาท 48 คุณก็จะดอย ถูกไหม เพราะว่าตอนที่คุณเข้าคุณดันไปเข้าแถวแนวต้านสำคัญ เพราะตอนที่คุณเข้าอ่ะ คุณดันไปเข้าแถวแนวต้านสำคัญ มันไม่ใช่จุดเข้า มันคือจุดขายนะครับ ปรับฐานอีกรอบหนึ่ง บาท 17 ตังค์ โอ้ย ปรับฐานจบรอบไม่สวยนะครับ ดันมาหลุดบาท 62 สตางค์นะครับ ตีเส้นเทนสกดจาก 18.3 ลงมาบาท 17 ตังค์ครับ ปรับเป็น day จัดทรงเส้นก่อน คำถามคือ DEMCO ต้นเทรนไหม ต้นเทรนไหมคุณเห็นอะไรนี่ไหม ตอนลงไปบาท 17 ตังค์มีแรงตกใจ ซื้อเห็นไหมเนี่ย ceiling ด้วยนะเนี่ย แรงซื้อจากด้านล่างเอาไปขายด้านบน อีกครั้งนะครับ แรงซื้อจากด้านล่างเอาไปขายด้านบนถามทำไม ก็เกมราคามันซื้อถูกขายแพงแค่นี้เองไม่มีอะไรเลยนะครับถ้าเกิดคุณเข้าใจทฤษฎีนี้คุณก็เทรดหุ้นคุณก็จะมีกำไรจะมีกำไรนะครับ DEMCO อยู่ ตรงนี้ รอใครก็ไม่รู้ sideway อยู่ช่วงนี้นานมากครับ นานมากนะ ระหว่าง2บาท60 ตังค์กับ3บาท66 สตางค์นานมากครับ ในช่วงประมาณ ร่วมๆ6เดือน7เดือนอ่ะ และจนเบรก3บาท66 สตางค์ได้ ไปทำกรอบใหม่อยู่ที่4บาท50 ตังค์4บาท50 ตังค์นะ เขาเรียกว่าอธิบายยังไงดีเขาเรียกว่าหุ้นกำลังเปลี่ยนกรอบขาขึ้น อันนี้คือต้นเทรนถูกปะ อันเนี้ยต้นเทรนแน่นอนถูกไหม เปลี่ยนกระโดดไป อีกชุดหนึ่ง จะถามว่าไกลไหมไม่ไกลครับนิดนึง นะครับแค่ step 2เองนะครับแต่ถ้า step 5เงี้ย อันนั้นก็อย่าไปเข้านะอันนั้นก็อย่าไปเข้านะครับ แนวรับแนวต้านครับ เดี๋ยวนะ ไอ้ตรง3บาท66ผมต้องเปลี่ยนเป็นสีแดง พอเขาเบรกขึ้นไปแล้วไง3บาท66มันจึงกลายเป็นแนวรับไปแล้วนะครับ แนวรับใกล้สุด3บาท94 สตางค์ และแนวรับ หลังพิงฝาของคุณเนี่ย คุณก็ไม่ควรหลุดอ่ะ3บาท78กับ3บาท66อ่ะก็คุณเบรกกรอบขึ้นมาแล้วคุณจะมาหลุดทำไมถูกไหม แนวต้านใกล้สุด 4 บาท 16 ตังค์ครับ และแนวต้านถัดไป 4 บาท 38 สตางค์ แล้วถ้าเบรก4 บาท 50 ตังค์ได้นะโห พุ่งทะยานไปกรอบหนึ่ง นี่ไงที่เขาย่อตรง4 บาท 50อ่ะ เขาชนตรงนี้ไง นี่ไง ชนตรงนี้แล้วคนตรงนี้ขายใส่มาเนี่ยคนตรงนี้ขายใส่มานะครับ เมื่อเบรก4 บาท 50ได้นะ เราก็จะวิ่งไป ยอดนี้ถูกปะ วิ่งไปยอดนี้ถ้าก่อนจะไปยอดเนี้ยคุณดูตรงนี้ก่อนนะกองเนี้ยเต็มเลย คุณต้องผ่านด่านนี้ก่อนนะครับ ตีไป รู้สึกว่า DEMCO เนี่ย จะ step ในการขึ้นจะเท่าไหร่นะ bid off ช่องเรา2 ตังค์มั้งถ้าจำไม่ผิดนะครับ ผมก็เคยเทรดอยู่ช่วงที่เขาแบบว่า ลงไปแรงๆครับลงไปแรงๆนะ แต่ว่าเขาเป็นหุ้นที่ช้านะหุ้นที่ช้านะ ต้องสังเกต volume เลยว่า volume วันนี้เขาเยอะไหมถ้าเกิดหลักแสนนะวิ่งน้องเหน่งน้องแกะนะ ไม่ไปไหนครับวนอยู่นั้นนะ คือเขายังไม่เล่นนะครับเขายังไม่เล่นเนาะ หุ้นบางตัวในลงมาสะสมโอ้โห7 ปีครับกว่าจะขึ้นนะ สะสมจนลืมเลยนะ คนถือนี่โอ้โหให้รายย่อยถือถ้าเกิดแบบ ไม่ชอบรูปแบบบริษัทจริงๆนี่ยากครับยาก มันจะมาในช่วงที่ 7-9 บาทก่อนนะ 7-9 บาท 7 ก็ด่านใหญ่แล้วนะครับ 7 ก็ด่านใหญ่แล้วนะ เนี่ย DEMCO เนี่ย 7 ก็ด่านใหญ่แล้วตรงเนี้ยไปเจอ 9 เนี่ยโหผ่านยากแน่นอนนะครับก็ต้องซับแรงขายกันสักพักหนึ่งนะหรือว่ามี volume หนักๆตระกูลแบบ100 ล้านมาเงี้ย อันนั้นผ่านแน่นะผ่านแน่นะทำลายทุกด่านนะครับ แต่ถ้าแบบผ่าน9 บาทได้เงี้ยโอกาสที่มันจะไปถึงตรงนี้ก็ได้นะเดี๋ยวเราค่อยมาอัพคลิปอีกรอบหนึ่งนะครับ ประมาณนี้นะหรือผมจะตีไว้ให้เลยดี ตีไว้ให้เลยก็ได้นะครับ โหเขาอยู่กันตั้งแต่สมัยปี 2015 เนาะเข้าใจไหมโอ้นานมากนะ เดี๋ยวตีแนวต้านไว้ให้นะครับ ตัวนี้จะได้ดูนานหน่อยว่ามันผ่านแนวต้านนี้ได้นะพอมันขยับผ่านแนวต้านนี้ได้แนวต้านนี้ก็กลายเป็นแนวรับนะครับ เมื่อเป็นแนวรับไปปุ๊บก็ไม่ควรหลุดถ้าไม่หลุดมันก็จะวิ่งไปแนวต้านถัดไปนะมันก็จะขยับต่อกรอบกันขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับแต่ตรงนั้นก็จะมีแบบว่า มีแรงซื้อแรงขายเป็นปกตินะ แต่การขึ้นของหุ้นมันต้องขึ้นโดย step ที่มันแบบว่า ขึ้นโดย มีแท่งเขียวบ้างนะไม่ได้เดี๋ยวขึ้นแดงเถือกขึ้นแดงเถือกมันก็จะขึ้นไม่จริงนะแบบนั้นนะถูกไหม เราก็ต้องดูตรงนั้นด้วยนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูเลยนะตีเสร็จก่อน คุณสังเกตเลยไหม ว่าแถวแถวด้านบนน่ะ มันชอบมีแท่งแบบเนี้ย เนี่ยครับ เนี่ยคุณระวังเนี่ย ราคาในราคาด้านบนแล้วมีแท่งแบบเนี้ย เนี่ย ระวังระวัง คือพอมันถึงจุดสูงสุดแล้วนะแล้วมีแท่งแดงยาวๆแล้วปิดแท่งแดงเต็มเลยนะปิดโลของแท่งเลยนะ คุณทำใจหนีได้เลยถ้าเกิดคุณทุนสูงนะ คือมันเป็นแรงขายที่เขาเก็บมาจากด้านล่างแหละแล้วก็มาขายด้านบนประมาณนี้นะครับ มันเห็นผมอัดคลิปแล้วมันก็มาร้องนะแมวถ้าได้ยินเสียงแมวจะตกใจนะครับ มันเหมือนมันจะเข้ามาในห้องด้วยอ่ะ เราอัดคลิปไม่อยากได้ยินเสียงมันก็จะมาร้องอยู่ข้างผมนี่แหละครับ รำคาญหน่อยเนาะนะครับ สรุปแผน DEMCO อีกรอบหนึ่งนะครับ แนวรับแรก3.94 บาทแนวรับถัดมา3.78 บาทกับ3.76 บาทเป็นแนวรับหลังพิงฝาแล้วนะครับแนวต้านแรก4.16 บาทตังค์4.38 บาทตังค์4.50 บาทผ่านตรงนี้ได้เจอกัน4.88 บาทสตางค์ก่อน ถ้าผ่าน4.88 บาทตังค์ไปได้นี่ก็นี่เลยจ้า ตรงนี้ก่อนนะนี่โซนนี้ก่อน 6-7 บาทถึง9.30 บาทใช่ไหม อันนั้นค่อยว่ากันผ่านให้ได้ก่อนตรงนี้ผ่านให้ได้ก่อนเพราะตอนมันวิ่ง ขึ้นไปหลัก10เนี่ย ต้องผ่าน9บาทให้ได้ก่อนแล้วขึ้นไปหลัก10เนี่ยจะต้องมีแรงเทคตรงนี้เยอะแน่นอนเพราะว่ามัน โหตรงนี้มันติดนานแล้วนะมันติดนานแล้วนะครับ แผน DEMCO ประมาณนี้ครับผมไม่รู้ FC ทุนเท่าไหร่วางแผนออกด้วยนะถ้ามันหลุด3บาท78ตังค์หรือ3บาท66สตางค์นะครับ ขอบคุณ FC ที่ติดตามช่องด้วยครับขอบคุณครับตัวนี้ก็เป็นต้นเทรน step 2ครับยังไปไม่ไกลนะกำลังย่อตัวนะครับ